ปูชาจะ ปูชนียนัง เอตมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอย่างยิ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันศุกร์วันศุกร์วันที่เก้า เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันสำคัญของชาติไทยนั่นก็คือวันพืชมงคลนั่นเอง เป็นสัญญาณเริ่มต้นให้พี่น้องชาวนาได้เริ่ม ฤดูการทำนานั่นเองนะครับผม จังหวัด กาฬสินธุ์ ในพื้นที่ ที่ราบสูงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนั้น เมืองกาฬสินธุ์หรือว่าเมืองน้ำดำนี้ท่านผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่าณทุกวันนี้ เป็นเมืองแห่ง พุทธคุณไปเรียบร้อยแล้วก็โดยเหตุที่ว่าพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์หลายหลายพระองค์ ได้พำนักอยู่ที่เมืองกาฬสินธุ์นี้นั่นเองนะครับผม อย่างเช่นท่านเจ้าพระคุณ ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมปัจจุบันนี้ กลิ่นสีกลิ่นธรรมบารมีขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทก้องฟ้าเมืองไทยไปทุกทั่วสารทิศและก็ถึงต่างแดนด้วยนั่นเอง ใน ห้วงเวลาที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เดือน เมษายนที่ผ่านมานี้นั้น ณ วัดพระธาตุหมื่นหินซึ่งจะอยู่ตอนบน ขวานี่แหละครับผม ซึ่งจะติดกับเมืองสกลนคร แล้วก็จะติดกับมุกดาหาร วัดพระธาตุหมื่นหิน ได้ทำพิธี พุทธาภิเษก วัตถุมงคลสำคัญขึ้นมารุ่นหนึ่ง แล้วก็เป็น ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนครั้นถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานี้ เป็นถือว่าเป็นวันไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์เจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนั่นเอง จึงได้มีวัตถุมงคลรุ่นสำคัญขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ เหรียญ รุ่นมหาจักรพรรดิยอดรวยนั่นเองนะครับผม เหรียญรุ่นมหาจักรพรรดิยอดรวย ออกในวันไหว้ครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธาตุหมื่นหิน นะครับผม โดย องค์ท่านเจ้าคุณหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนี่แหละครับผม จะมีทั้งเสมาแล้วก็รูปไข่นั่นเอง ความยิ่งใหญ่ของเหรียญ รุ่นสำคัญรุ่นนี้เรียกว่าเหรียญไหว้ครูปีหกแปดนั่นก็คือ เหรียญทั้งหมด ได้ผ่านการพิธีพุทธาภิเษกถึงห้าสิบเก้าวาระด้วยกันนะครับผมไม่ธรรมดานั่นเอง เป็นรูปเหรียญที่องค์หลวงปู่นั้นกำลังอุ้มบาตรนี่แหละครับผมอันเป็นนัยยะสำคัญว่าไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จนหมดหนี้หมดสินกินอิ่มนอนอุ่นโดยทั่วหน้ากันนั่นเอง นอกจากปลุกเสกถึงห้าสิบเก้าวาระแล้วเหรียญมหาจักรพรรดิยอดรวยรุ่นไหว้ครูหกแปดนี้ยังปลุกเสกโดย หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลทรงธรรมทรงสมาธิทรงญาณเป็นเลิศถึงสี่สิบเอ็ดจังหวัดด้วยกันล่ะครับผมเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผม การปลุกเสกถึงห้าสิบเก้าวาระวาระแรกนั้นก็คือปลุกเสกที่ วัดบวรนิเวศกรุงเทพมหานคร มหาศรัทธาญาติโยมคลื่นมหาชน ไปกราบสักการะหลวงปู่พระมหาศิลาเรียกว่า วัดแทบแตกนั่นเองนะครับผม วาระ ล่าสุดคือวาระที่ห้าสิบเก้า ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกที่วัดพระธาตุหมื่นหินในวันที่ยี่สิบหกเดือนเมษายน ที่ผ่านมานั่นเองครั้นถึงวันวันรุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ก็เป็นวัน พิธีไหว้ครูนั่นเองนะครับผม เหรียญสำคัญรุ่นนี้ด้านหลังเหรียญ พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาองค์ท่านนั้นได้เมตตา ในต้นฉบับแบบพิมพ์นี่แหละครับผมนำอักขระเลขยันต์อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ให้นำมาประดิษฐานยังหลังเหรียญนี่แหละครับผม จะสังเกตเห็นว่าอักขระเลขยันต์ที่เป็นอภิมหามงคลทั้งหลายรวมอยู่ที่หลังเหรียญโดยความเมตตาของหลวงปู่ ท่านได้ เขียน ต้นฉบับให้และจะได้ไป นำไปประดิษฐานหลังเหรียญรุ่นสำคัญรุ่นนี้นะครับผม อักขระเลขยันต์บทพระคาถาหลังเหรียญนั้น มี ความเป็นมงคลดังต่อไปนี้ องค์หลวงปู่ลงอักขระเลขยันต์ หัวใจพระศิวลีนชาลิติ หัวใจพระเจ้าสิบชาตินี่แหละครับผม หัวใจแม่ธรณีเมอะมะอุนี่แหละครับผม หัวใจพระศิวลี ณชาลิติ ถือว่า อุดมมงคลทางด้านโภคทรัพย์ โชคลาภ ทำมาค้าขายขึ้น ทำมาหากินคล่องตัวนะครับผม ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน กินอิ่มนอนอุ่น หมดหนี้หมดสิน เหลือกินเหลือใช้จะได้ทำบุญกันนั่นเองนะครับผม ส่วน อักขระเลขยันต์พระเจ้าสิบชาตินั้น มีอานุภาพปกป้องคุ้มครองนะครับผม ให้ชีวิตของท่านเราเราท่านท่านนี้ เรียกว่า เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม นะครับผม เรียกว่าชีวิตนั้นดำเนินต่อไปด้วยความสุขทั้งยามหลับและยามตื่น จะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนั่นเอง ศัตรูหมู่มารจะมาลายหายไปสิ้น อุปสรรคข้อขัดข้องในชีวิตก็จะมาลายหายไปสิ้นนะครับผม สำหรับยันพระแม่ธรณี จะเป็นรากฐานค้ำจุน ซึ่งอักขระเลขยันอยู่ทางด้านเหรียญนะครับผม พระแม่ธรณี เป็นฐานมั่นคงแน่นหนาในชีวิตของท่านนั้นๆนะครับผม เป็นรากฐานอันมั่นคงถาวรไม่ล้มลุกคลุกคลานนั่นเอง สำหรับเหรียญรูปไข่ไหว้ครูปีหกแปดที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้นะครับผม อานุภาพของเหรียญนี้เน้นเรื่องโภคทรัพย์การเงินการทอง ร่ำรวย แล้วก็ขจัดมารศัตรูนะครับผม สิ่งอุปสรรคข้อขัดข้องในชีวิตก็ถือว่าเป็นมารด้วยนั่นเอง ด้านหลังเหรียญดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้น ขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมเติมว่าเป็นยันพระเจ้าสิบชาตินะครับผม เตชะ สุเนนะภูจนาวิเว คือในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรง เป็นพระโพธิสัตว์ถึงสิบชาตินี่แหละครับผม จนกระทั่งชาติสุดท้ายพระเวสสันดรนั่นเอง ซึ่งเป็นชาติที่เรียกว่าบำเพ็ญบารมี ขั้นสุดท้ายนั่นเองนะครับผม ส่วนนชาลิติที่อยู่ตรงกลางก็ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้น เป็น หัวใจพระศิวลี โภคทรัพย์โชคลาภเมตตาค้าขายการเงินการทอง อุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับผม หัวใจพระแม่ธรณี เมกะมะอุนั่นก็คือ เป็นฐานชีวิตที่ ค้ำจุนชีวิตให้มั่นคงแน่นหนา ไม่ล้มลุกคลุกคลานนั่นเองนะครับผม เราชมอักขระเลขยันต์ด้านหลังเหรียญนะครับผม หัวใจพระเจ้าสิบชาตินะครับผม เตชะสุเนมะภู จะ นา วิเนนะครับผม เป็นหัวใจพระเจ้าสิบชาติดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นที่องค์พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เมตตาให้นำมาลงประดิษฐานไว้หลังเหรียญนี่แหละครับผม ปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศนั่นเองนะครับผม รวย ล้านนี่แหละครับเป็นพรอันประเสริฐจากพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นเอง นะชาลีตินี่คือหัวใจ พระศิวลีโภคทรัพย์เงินทองนั่นเองนะครับผม ส่วนพระแม่ธรณีอยู่ด้านนี้นั่นเอง ภาพทุกภาพรูปทุกรูปก็ต้องกราบขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของภาพเจ้าของรูปทุกๆท่านด้วยนะครับผม ตรงกลางดังที่กราบเรียนเบื้องต้น นะชาลีตินี่แหละครับผมท่านใดที่มีเหรียญไหว้ครูปีหกแปดสำคัญนี้ไว้ ก็เรียกว่าพอมองเห็น ด้านหลังเราก็จะทราบความหมายจะเกิดความศรัทธาขึ้นมาอย่างลึกซึ้งนั่นเองนะครับผมจะได้น้อมจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภ การค้าการขายชีวิตเดิมเนินไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรมนั่นเอง ด้านล่างสุดก็คือหัวใจพระแม่ธรณีนี่แหละครับผม ค้ำจุน ดวงชะตาชีวิต ไม่ให้ล้มลุกคลุกคลานนั่นเองนะครับผมมั่นคงถาวรในการดำเนินชีวิตของท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผม พิธีพุทธาภิเษกวาระแรกหรือว่าวาระที่หนึ่งนะครับผม พุทธาภิเษกในวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดที่ผ่านมานี้ณวัดบวรนิเวศวิหารนี่แหละครับผม งดงามตาและอลังการเป็นมหามงคลแก่สายตาสายใจของเรายิ่งนัก พระอริยสงฆ์ผู้ทรงศีลทรงธรรม ทั้งหมดเก้าพระองค์ ขออภัยเจ็ดพระองค์นี่แหละครับผมที่ปลุกเสกอธิษฐานจิตในวาระที่หนึ่ง เก้ากุมภาพันธ์ปีหกแปดณวัดบวรนิเวศวิหารนี่แหละครับผม มีท่านสมเด็จพระพุทธ ท่านวัดเครือวัน กรุงเทพนี่แหละครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงตาเยื้อนพระอริยสงฆ์สายหลวงปู่ดุลนี่แหละครับผม แห่งเมืองสุรินทร์ หลวงปู่ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับผมหลวงพ่อสุรศักดิ์ วัดประดู่เมืองสมุทรสงคราม หลวงพ่อประธาน แห่งวัดถ้ำดาว เขาแก้วเมืองสระบุรีนะครับผม หลวงพ่อสุพรรณแห่งเมืองสุรินทร์อย่างนี้เป็นต้นหลวงพ่อชำนิ พระอริยสงฆ์แห่งวัดสันติวิหารเมืองเกินร้อยหรือว่าเมืองร้อยเอ็ดได้ร่วมอธิษฐานจิตนะครับผม เป็นวาระแรกวัดบวรนิเวศเก้ากุมภาพันธ์หกแปดนั่นเอง นอกจากนั้นวาระอื่นๆนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ปลุกเสกที่วัดธาตุประทับเมืองร้อยเอ็ด ปลุกเสกที่ วัดช้างเผือกของหลวงพ่อทบเมือง มะขามหวานเพชรบูรณ์นั่นเอง ปลุกเสกที่เมืองลพบุรีนี่แหละครับผม ปลุกเสกที่ วัดหนองโพ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั่นเอง นอกจากนั้น ยังปลุกเสกอีกหลายวัดนี่แหละครับผม เป็นวัดสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลย วัดหลวงพ่อทันใจอย่างนี้นะครับผม เมืองชัยนาทก็วัดปากคลองมะขามเฒ่าของหลวงปู่สุขนี่แหละครับผม วัดคูเมืองวัดน้อยหลวงปู่เนียมวัดน้อยเมืองสุพรรณบุรีนั่นเอง วัดเทวสัง คารามวัดเหนือเมืองกาญจนบุรีล่ะครับผม วัดชัยโยเมืองอ่างทอง ปลุกเสกที่ วัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อจงหลวงพ่อแม้นเมืองกรุงเก่าอยุธยานั่นเองนะครับผม เราจะเห็นรายนามวัดวัดบางนมโค ของหลวงพ่อปานโสนันโท วัดบางนมโคพระโพธิสัตว์เจ้าเนี่ยแหละครับผม วัด หลวงปู่หงเมืองสุรินทร์อย่างนี้เป็นต้นที่สุสานทุ่งมนนี่แหละครับผม วัดระหารไร่หลวงปู่ทิม เมือง ระยองนั่นเองนะครับผม สำนักสงฆ์เขาแก้วทอง เมืองปราจีนบุรี วัดจุกกระเชอหลวงพ่อช้าง วัดจุกกระเชอเมืองแปดริ้วหรือฉะเชิงเทราเนี่ยแหละครับผม วัดเครือวันเมืองชลบุรีหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่แหละครับผม วัดหลวงพ่อปานเมืองสมุทรปราการนั่นเอง นอกจากนั้นวัดห้วยมงคลเมืองประจวบ หัวหินประจวบคีรีขันธ์ละครับผม วัดช่องลม วัดพระยาญาติของหลวงปู่ใจ นะครับผม หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน วัดห้วยจระเข้นครปฐม วัดประถมเจดีย์ องค์พระปฐมเจดีย์เมืองนครปฐมเนี่ยแหละครับผม วัดลำพันบอง วัดประดู่ฉิมพีพระเดชพระคุณหลวงปู่โตอินทสวโน สี่แยกไฟฉายนี่เองนะครับผม แล้วก็ยังมีวัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยม วัดโบสถ์หลวงปู่เทียน เมืองปทุมธานีนะครับผม วัดกลางบางแก้วเมืองนครปฐมอย่างนี้เป็นต้น ล้วนแต่เป็นวัดที่สำคัญสำคัญ เราจะคุ้นชินนาม อดีตพระอริยเจ้าพระอาสงฆ์ วัดนั้นๆนั่นนะครับผม ส่วนพุทธาภิเษกวาระ ห้าสิบเก้า เป็นวาระสิ้นสุด ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน ในวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายนที่ผ่านมานี้ ครั้นวันรุ่งขึ้น ยี่สิบเจ็ด เมษายน ก็เป็นงานอภิมหามงคลไหว้ครูที่วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงเมืองกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับผม ใน งานวันไหว้ครู ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายน ศรัทธามหาชนหลั่งไหลไปร่วมพิธีอภิมหามงคลนี้มากมายนะครับผม เรียกว่า ตีสี่อยู่หน้า ตีห้าอยู่หลังนั่นเองนะครับผม ทำให้เศรษฐกิจของเมืองกาฬสินธุ์ทุกมุมเมืองนั้น เงินสะพัดนั่นเอง มีการจับจ่ายใช้สอย เป็นเมืองที่ นอกจากเป็นเมืองพุทธคุณแล้วยังเป็นเมืองเศรษฐกิจรุ่งเรืองในห้วงช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับผม สำหรับเหรียญที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ เป็นเหรียญที่ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนั่นเอง สร้างเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผม เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนั่นเองนะครับผม งดงามตายิ่งนัก อยู่ในรายการที่สิบ เนื้อชนวนมหามวลสาร เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนั่นนะครับผม มาล้อมรวมลงไปในเหรียญรายการที่สิบนี้ นะครับผม จำนวนการสร้างเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเอง ถือว่าน้อยเฉพาะรายการที่สิบนี้นะครับผม ทำให้เหรียญรุ่นสำคัญรุ่นนี้ มหาชนวนมวลสารค่อนข้างจะเป็นราคานั่นเองนะครับผม เหรียญบรรจุอยู่ในกล่องกำมะหยี่สวยสดงดงามสมคุณค่า เรียกว่า สมราคายิ่งนักนะครับผมเปิดฝากล่องใต้ฝากล่องจะเป็นชื่อของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมรุ่นมหาจักรพรรดิยอดรวยนะครับผม วัดพระธาตุหมื่นหินแล้วก็มีวันเดือนปี เหรียญประดิษฐานอยู่ในพื้นที่กำมะหยี่รองรับนะครับผม เป็นเหรียญรูปไข่ยกขอบสูง ใครมองเผินๆคล้ายๆเป็นแอ่งกระทะนี่แหละครับผม ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่อุ้มบาทในบาทนั้นเต็มไปด้วย โภชนาหารนะครับผมแก้วแหวนเงินทองเครื่องอุปโภคบริโภคเพราะว่าบาทของ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์นั้นมีความ ความสำคัญและมีนัยยะยิ่งนัก เรียกว่า เป็นที่สักการะบูชา บรรดาท่านกายทิพย์เทพพรหมเทวดา และบรรดาพวก อมนุษย์ทั้งหลายพูดผีปีศาจจะให้ความเคารพยำเกรงแก่บาทของพระอริยเจ้าของพระอริยสงฆ์เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ ของลูกพระพุทธองค์นั่นเองนะครับผม เราจะเห็นว่า เหรียญรุ่นนี้ มีความงดงามคลาสสิกและเข้มขลังยิ่งนักนั่นเอง ยิ่งเพิ่มเติมความเข้มขลังอักขระเลขยันต์ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนะชาลีติก็ดีพระพุทธเจ้าสิบชาติก็ดีพระแม่ธรณีก็ดีนะครับผม ตอกโค้ดและหมายเลขกำกับอยู่ทางด้านหลังนี้นั่นเองเดี๋ยวเราชมเหรียญจริงไปพร้อมๆกันนะครับผม เริ่มจากกล่องนะครับผม บรรจุ กล่องนอกนั้นเป็นกล่องกระดาษสีขาวใสลบเหลี่ยมลบมุมทั้งสี่ด้านเรียบร้อยแล้วเองนั่นเอง มีลวดลายไทยลงทอง ทั้งมุมบนซ้าย ล่างซ้ายมุมบนขวาล่างขวางดงามตายิ่งนักบนพื้นที่สีขาวนะครับผม ตัวหนังสือไทยสีทองสีแห่งความหรูหรา แห่งความร่ำรวยสีเศรษฐีนี่แหละครับผม เป็นนัยยะเพิ่มโชคเพิ่มลาภนั่นเองหลวงปู่ศิลาสิริจันโท รุ่นมหาจักรพรรดิยอดรวย วัดพระธาตุหมื่นหิน ที่ระลึก ไหว้ครูพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมแล้วก็เป็นโลโก้ของลูกศิษย์ท่านผู้ใหญ่ ที่ถวายงานการสร้างเหรียญรุ่นสำคัญรุ่นนี้ ด้านหลังจะระบุรายการเนื้อชนวน มหามวลสาร เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ของดีของวิเศษ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดรวมอยู่ในเหรียญนี้นะครับผม ด้านในเป็นกล่องกำมะหยี่ สีเขียวเหนียวซับ ตัดขอบด้วยสีขาวสว่างไสวสดใส เปิดเผย เผยฝากล่องจะมีกำมะหยี่ฟองน้ำเซฟตี้หน้าเหรียญ ใต้ฝาจะมีระบุเอาไว้อีกนะครับผมหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นมหาจักรพรรดิยอดรวย วัดพระธาตุหมื่นหินพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็โลโก้ลูกศิษย์ท่านผู้ใหญ่ที่ถวายงาน อันสำคัญนี้นะครับผม เหรียญประดิษฐานอยู่ฟองน้ำสีเขียวนี่แหละครับผม ญาติผู้เป็นเจ้าของอนุญาตให้เปิด เหรียญ ออกมาชมได้แต่ว่าก็ต้องเกรงใจ ค่อยๆจับขอบนะครับผม ค่อยๆจับขอบเหรียญ เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าเหรียญ ยอดรวยไหว้ครูนี้ มหาจักร จักรพรรดิจะใหญ่กว่านะครับผม เป็นเหรียญไม่มีหูไม่มีห่วงแสดงว่าหมดห่วงหมดกังวลนั่นเองนะครับผม คล้ายๆแอ่งกระทะนะครับผมพื้นเหรียญ ยกขอบสูง ใบหน้าแววตาหลวงปู่ เรียกว่าเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม ที่จะให้ลูกหลานของท่านนั้น หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ แล้วก็จะได้แบ่ง สร้างบารมีทานด้วยกันนั่นเอง เส้นสายจีวรพริ้ว ซ้อนกันเป็นกลีบๆ เราเห็นใบหน้าท่านเหมือนมีชีวิตจิตใจนี่แหละครับผม เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเอง ท่านห่มจีวรเรียกว่านุ่งห่มคลุมเรียบร้อยนะครับผม อุ้มบาท เป็นสัญลักษณ์ ลูกพระพุทธองค์เป็นสัญลักษณ์ของ พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เทพพรหมเทวดา ให้ความเรียกว่า เคารพยำเกรงในบาทของพระ เป็นอย่างยิ่งนั่นเอง ถึงขนาดผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่าบาทพระนั้น ป้องกันพูดผีปีศาจได้ด้วยนะครับผม อุดม สมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์ เต็มบาทนะครับผมไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จน เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ จะได้ทำบุญสุนทานกันนั่นเอง เราได้กำไรเนื้อเหรียญ ขอบจะหนาสักนิดหนึ่งนะครับนี่คือเนื้อโลหะผสม ของดีของวิเศษเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดรวมลงในเนื้อมหาชนวนมวลสารนี่แหละครับผม สำหรับเหรียญ องค์ดาราที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ ญาติผู้เป็นเจ้าของ ตั้งราคาเอาไว้ สองพัน บาทนะครับผม สองพัน บาท ด้านหลังจะมีหมายเลขกำกับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญถือว่าน้อยนะครับผม สำหรับเนื้อมหาชนวนมวลสารนั่นเอง จะมีหมายเลขกำกับเป็นเลขไทย เลขกำลังงามเลยนะครับผม เลขสามหลัก ต่อโค้ดคมชัดลึกอยู่ที่พื้นเหรียญนะครับผม รวย ล้าน นี่คือพร อันประเสริฐจากพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นเอง ณ ชา ลีติ หัวใจพระศิวลี ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตาม ให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ท่านใดมีเหรียญสำคัญรุ่นนี้นำไปเลี่ยมสวยๆแขวนเดี่ยวๆออกนอกเสื้อใช้และโชว์นั่นเองนะครับผม เป็นอภิมหามงคลแก่ท่านนั้นๆยิ่งนักนั่นเองเหรียญอุ้มบาทไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน เมตตาค้าขายโภคทรัพย์โชคลาภ เป็นเลิศนั่นเองนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีท่านเจ้าคุณ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ขอได้โปรดแผ่เมตตาอิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มี ชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา แก้วแหวนเงินทองเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน ไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชบารมีบุญญาบารมี ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทิน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ